โอเคครับนิสิตทุกคนก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับครูให้พวกเราดูเกี่ยวกับ asymmetric synthesis นะครับ แล้วก็สาร chiral โมเลกุลนะครับ ก็มีเรื่องของตัว enantioselective นะครับ แล้วก็ diastereoselective นะครับ ในลิงก์นี้ก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับของ chiral auxiliary นะฮะที่ใช้ในการสังเคราะห์นะฮะว่ามันมีความจำเป็นยังไงบ้างในการบังคับสเตอริโอเคมีของสารนะครับครูจะใช้ชีตตัวนี้นะฮะเดี๋ยวส่งเข้าไปใน PDF เป็น PDF ไฟล์ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ของพวกเธอนะครับ ก็คือชีต PDF ไฟล์ที่ชื่อว่า Chiral Auxiliary in Asymmetric Synthesis ก็ให้ใช้ตัวนี้ประกอบการเรียนการสอนนะครับอ่ะตัวนี้เรามาดูใน scheme ที่ 1 นะครับ เราจะเห็นว่าตัว Chiral Auxiliary เนี่ยนะครับ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ Protecting Group นะฮะ เช่นตัวแรกเนี่ยเป็น Carboxylic Acid นะฮะ มันมีไฮดรอกซีอยู่ เราก็ใช้ Chiral Auxiliary เนี่ยมาแทนที่มันนะครับ ก็ทำปฏิกิริยานะฮะเดี๋ยวครูจะให้ดู เราใช้เป็น XC H นะฮะ แล้วก็ H ก็จะหลุดก็จะกลายเป็น XC ลบ แล้วก็วิ่งชนแบบ SN2 นะครับ Resonance Stabilize แล้วก็ไล่น้ำตัวนี้ออกนะครับ ก็จะได้หมู่ chiral นะครับ auxiliary เนี่ยมาแทนนะครับ step นี้เขาเรียกว่า introduction of the auxiliary ก็คือใส่ตัว XC เข้ามานะฮะแทนที่ไฮดรอกซีนะครับตำแหน่งเป้าหมายที่เขาต้องการทำปฏิกิริยาเนี่ยก็คือตำแหน่งอัลฟานี้นะครับ เนื่องจากว่ามี acidic proton อยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะ generate เป็น enolate anion ได้ หลังจากนั้นก็ทำปฏิกิริยากับ electrophile นะครับ แต่ทีนี้มันจะเข้าด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยก็จะต้องบังคับมันโดยใช้ chiral auxiliary ก็คือตัว XC ที่ใส่เข้ามานะฮะพูดง่ายๆคือตำแหน่งอัลฟาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็น chiral carbon ซึ่งมีสเตอริโอเคมีอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องบังคับทิศทางการเข้าของEI นะฮะ EI ก็คือตัว electrophile ที่เข้ามาเนี่ยนะครับว่าจะเข้าด้านหน้าหรือเข้าด้านหลังนะครับ มันก็จะบังคับสเตอริโอเคมีได้อ่ะเดี๋ยวครูลองลบตัวนี้ออก เราใส่ chiral auxiliary เข้ามานะครับ ก็คือ XC หลังจากนั้นก็ generate ตำแหน่ง alpha นะครับ ก็ใช้ base นะใช้ base มาจับนะครับ มันก็จะกลายเป็น enolate anion ใช่ไหมฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้ ตรงเนี้ยก็เข้าทำปฏิกิริยากับ electrophile นะครับ เช่นครูใช้ Rx เนี่ยนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าชนแล้วก็ไล่ X ออกนะครับ แต่ทีนี้มันจะเข้าชนด้านไหนเนี่ย ก็คือตัวที่ control stereochemy ก็คือตัว chiral auxiliary หรือว่าตัว XC ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะฮะ step นี้เขาเรียกว่า diastereoselective reaction นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันเข้าเนี่ยนะครับ ก็เราก็สมมติตัว R alkyl คือ EI ตัวสีเหลืองนี้นะครับ เราก็จะได้ตำแหน่ง chiral molecule ที่เกิดขึ้นใหม่นะที่ครูเขียน star ไว้นะครับ ที่ตำแหน่งอัลฟาเนี่ยหลังจากนั้นก็ deprotect ก็คือ hydrolysis นะครับ เพื่อที่จะดึง XC ออกนะครับ ก็ hydrolysis โดยใช้น้ำนะครับ ซึ่ง Y ตัวนี้นะฮะก็อาจจะเป็นไฮดรอกซีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับใน pathway นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว chiral auxiliary ที่ใส่เข้าไปแทนที่ไฮดรอกซีเนี่ยนะครับ ก็จะทำหน้าที่บดบังหรือบังคับให้ตัว electrophile นะครับ หรือ R สีชมพูเนี่ยนะครับ เข้าในทิศทางที่ต้องการได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ตำแหน่งหรือว่า stereochemy ที่เราบังคับได้นะครับตัวนี้เขาใช้ XC หรือว่า Chiral Auxiliary ในการ protect ที่ตำแหน่งไฮดรอกซีอีกเทคนิคหนึ่งคล้ายๆกันนะครับ เขาก็ใช้การ protect ที่ตำแหน่งคาร์บอนิลนะครับเขาก็จะใช้ปฏิกิริยา condensation กับหมู่เอมีนนะครับ เช่นครูใช้เอมีน แต่ว่าเอมีนเนี่ยไปต่อกับ auxiliary เนี่ยก็คือต่อกับ XC นะซึ่งตัว XC เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าตัวที่จะเข้ามาต่อกับโมเลกุลตัวเนี้ยสีเหลืองๆเนี่ยมันจะเข้าด้านซ้ายหรือด้านขวาได้ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยนิสิตเห็น ตัว คาร์บอนิลใช่ไหมครับ แล้วก็ เห็นสีฟ้าของอะมิโน นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะดึงน้ำออก ปฏิกิริยาการดึงน้ำออกจากโมเลกุลเขาเรียกว่า condensation ลบโมเลกุลของน้ำหนึ่งตัว นะครับเนี่ยดึงน้ำออกเพราะนั้นเนี่ย C double O ก็จะกลายเป็น C double bond N ใช่ไหมครับ ตรงสีเหลืองตัวนี้ แต่ว่ามี chiral สีฟ้าติดมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ ในตำแหน่งอัลฟาเช่นเดิมนะครับ ก็จะมี acidic proton 2 ตัวที่สามารถ abstract นะฮะ โดยใช้เบสนะครับ abstract มันแล้วก็ generate เป็น enolate anion นะตำแหน่งลบตรงนี้ นี่ N แล้วก็ XC นะฮะ หลังจากนั้นก็ ใส่ RX เข้ามานะครับ ก็จะวิ่งชนแล้วก็ไล่ X ออก แต่ว่าการชนเนี่ยนะครับ อิทธิพลของ auxiliary ตัวนี้ก็จะช่วย บดบังนะครับ บังคับให้ R เข้าในตำแหน่งที่ต้องการได้ นะฮะ R ก็คือ EI นะ เนี่ยหลังจากนั้นก็ hydrolysis hydrolysis ก็คือจะเปลี่ยน ตัว double bond N กลายเป็น double O กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเขาเรียกว่า diastereoselective synthesis with chiral auxiliary นะฮะครูเคยสอนในคลิปที่แล้วไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการทวน แล้วก็ชีตนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจหลายตัว อ่ะในหน้านี้นะครับใน figure ที่1นะครับเป็น selected chiral auxiliary นะครับที่มีการใช้ในการ สังเคราะห์แบบ asymmetric synthesis นะครับ แล้วก็ คนที่คิดค้น chiral auxiliary เหล่านี้ก็จะตั้งชื่อ นะครับตามชื่อตัวเองนะครับ ซึ่งก็มีสาร หลายตัวที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เช่น ตัว Hofmann นะ Hofmann นะครับ chiral auxiliary นะ ตัว Mayer chiral auxiliary นะครับ Cole Ender อันนี้ก็ยามาดะก็คือเป็นนักเคมีชาวญี่ปุ่นเป็นคนคิดนะครับ แล้วก็เฮมเซนนะครับตัวนี้ มีหลายตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มีทั้งหมด12 ตัว 12 ตัวนี้เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับใน paper นะครับ Organic Synthesis นะครับ ครูจะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งนะครับ เช่นของ เฮมเซนนะครับ Chiral Auxiliary ใช้โมเลกุลนี้ในการประยุกต์ใช้ในการสังเคราะห์สารบางตัวนะครับมาดูนะครับ ดูในหน้าถัดไป ดูหน้านี้ ตัวนี้นะครับเขาใช้ Hemsen นะครับ chiral auxiliary ในการบังคับทิศทางการเข้าของหมู่ R นะครับการเข้าของหมู่ R เรามาดูนะฮะว่าเขาเริ่มยังไง ถ้าเราดูตัว Hemsen chiral auxiliary จริงๆเนี่ยมันจะเปิดปลายเป็น OH ใช่ไหม OH เพราะนั้นเนี่ยตรง OH เนี่ยมันก็จะไปต่อกับโมเลกุลอื่นนะครับมาดูหน้าถัดมา OH มันก็ต่อกับ OR เห็นไหมฮะ OR ซึ่ง R เขาบอกว่าคืออะไร R prime ตัวนี้ก็คือC double O ต่อกับ CH 2แล้วก็ R นะมันก็คือ ester นะครับคือ ester แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีตำแหน่ง CH2 ที่จะ generate enolate anion ได้นะเพราะนั้นเนี่ย ester ตัวนี้ hydrolysis มันก็ออกมาเป็นคาร์บอกซิลิกใช่ไหมครับ ออกมาเป็นคาร์บอกซิลิกตัว auxiliary จริงๆเนี่ยก็คือเนี่ยครูระบายสีเหลืองเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยที่ครูระบายสีเหลืองนี่คือ auxiliary ที่เขาใส่เข้ามา เพื่อที่จะบังคับให้วงกลมสีแดงนะครับก็คือ ester group เนี่ยนะเข้าทำปฏิกิริยาในทิศทางที่กำหนดนะครับดูตามครูนะครับ <coughs> มาด้านบนนะครับ ด้านบนดูลูกศรด้านบนนะครับ เขาใส่ <coughs> alkyl ลิเธียมนะลิเธียมก็จะเป็นบวก ตัวนี้เป็นลบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ abstract proton ครูลบตรงนี้ก่อนนะครับเขียนตรงนี้ให้ชัดเจนนิดนึง O ใช่ไหมฮะ C double O แล้วก็ C H 2 R นะครับ C H แล้วก็ H เนี่ย H 2 R นะครับตัวเบสก็จะมา abstract proton นะครับ abstract proton ตัวนี้ก็shift เข้ามานะฮะกลายเป็น enolate เนี่ยตัวนี้ก็มาจับกับลิเธียมนะก็จะได้pattern นี้นี่โอเคนะฮะสีเหลือง เราจะเห็นว่ามีพันธะคู่ใช่ไหมพันธะคู่ที่เกิดตรงนี้ตรงสีน้ำเงินนะครับพันธะคู่เนี่ยก็คือตำแหน่งนี้นี่คือพันธะคู่ที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะมันก็จะจัดตัวในช่วงที่เกิด enolate anion เนี่ยจะจัดตัวได้ 2 แบบก็คือแบบ E E form enolate กับ Z form enolate นะก็คือตัวเมทิลสีแดงตัวนี้บิดขึ้นแล้วก็บิดลงแค่นั้นเองนะครับนะก็ได้ E แล้วก็ Z form นะครับถ้าเป็น E form enolate มันก็จะบังคับ ให้เข้าทำในอีกตำแหน่งหนึ่งใช่ไหมตัวนี้เป็นลบแล้วก็ตัวนี้เป็นบวก มันก็ resonance กับพันธะคู่แตกออกแล้วก็ชน R ไล่ X ออกนะ R ก็จะถูกบังคับให้เข้าอีกทิศทางหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นก็ hydrolysis นะครับเพื่อที่จะเอาอะไรครับ เอาตัว auxiliary สีเหลืองๆเนี่ยออกไป hydrolysis ester ก็จะได้คาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับอันนี้ในกรณีของ E enolate นะครับแต่ถ้าเป็น Z enolate ใช่ไหม Z enolate ก็เหมือนกันเลย บวกลบใช่ไหม shift เข้ามา resonance แล้วก็วิ่งชน R ไล่ X ออกนะฮะหลังจากนั้นก็ไม่ใช่ hydrolysis ก็เรียก reduction นะครับ โดยใช้ลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์ LiAlH นะตำแหน่งที่เข้าก็จะด้านนี้เหมือนกันนะฮะด้านนี้เหมือนกันแต่stereochemy เป็นชี้ไปด้านหลัง ตัวนี้stereochemy เป็นชี้มาด้านหน้านะตรงนี้เขาเรียกว่า asymmetric alkylation นะครับ โดยใช้ Hemsen camphor chiral auxiliary ในการช่วยบังคับทิศทางการเข้าของหมู่ R โอเคนะในหน้านี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่าง chiral auxiliary ที่นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ คิดค้นขึ้นมาอีกหลายตัวเลยนะครับ เช่นปี 1995เนี่ยก็มีชาวญี่ปุ่นใช่ไหมครับ คิดชิบิ auxiliary นะครับฟูเจต้าแล้วก็นากาโอะนะฮะ อันนี้ก็ปี 1985 ใช่ไหมครับ มีเดวิดนะครับ 1995 มีหลายคนนะครับ มีของคนจีนด้วยนะครับ ของคุณยานนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะตั้งชื่อเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์คนที่คิดค้นสารเหล่านี้นะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออีวานในปี 1981 นะครับเนี่ยที่ครูทำเป็นสี่เหลี่ยมนี้ไว้ ตัวนี้จะเห็นบ่อยในการสังเคราะห์นะครับเป็น asymmetric synthesis สังเคราะห์เรามาดูนะอีวาน 1981 นะฮะตัวสีเหลืองนะฮะเนี่ยมีการใช้เยอะเลยนะครับ เห็นนะเนื่องจากว่ามันมีตัว diketone นะครับ ตรงตำแหน่งสีเหลืองเนี่ยก็จะสามารถบังคับ enolate นะครับบังคับ enolate ตัวนี้เป็นบวกเป็นลบใช่ไหมเวลามัน shift ปึ๊บแล้วก็ชนไล่ X ออก มันจะบังคับทิศทางการเข้านะฮะจะบังคับยังไงก็ขึ้นกับหมู่ benzyl group ที่เกาะอยู่ใน Evans auxiliary ตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็จะเห็น stereochemy ที่ถูกบังคับในไฮไลท์ที่ครูเขียนเป็นสีเหลืองได้นะครับส่วนตัวข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็เช่นกันใช่ไหมฮะเช่นกันก็ shift แล้วก็ตัวนี้ก็วิ่งชนเดี๋ยวนะต้องวิ่งชนที่ตำแหน่งคาร์บอนิลนะเนี่ยเขาเรียกว่า Evans synthesis นะครับ เป็น asymmetric synthesis แบบ aldol condensation นะก็ใช้ auxiliary นะครับของ Professor Evans นะครับในการสังเคราะห์อีกตัวหนึ่งนะฮะ เช่นตัวข้างล่างนี้นะฮะก็ใช้ methyl complex เนี่ยมันก็จะสามารถมา complex ที่ตัว diketone ตัวนี้ได้นะครับนี่นะเพราะฉะนั้นเวลาทำปฏิกิริยานะครับ ตัวนี้เขาทำอะไรฮะเขาทำ Diels Alder ใช่ไหมระหว่าง diene diene ก็คือที่ครูวงกลมกับ dienophile ใช่ไหมครับมันเข้ายังไง ลองดูซิ เขียน mechanism ได้ป่ะดูนะฮะ ก็มาอย่างนี้ใช่ไหม shift ปึ๊บตอนนี้ก็ปึ๊บ แล้วก็มาเข้าด้านนี้ ก็เปลี่ยนปิดเป็นวงหกเหลี่ยมเขาเรียก initial asymmetric alkylation aldol แล้วก็ Diels Alder reaction นะครับ <coughs> ที่เหลือก็ลองไป <coughs> ดูนะครับ เหมือนหน้านี้นะฮะ เป็น catalytic diastereomer selective anti diol reaction นะครับลองดูซิตัวนี้เขาใช้ตัวไหน อ๋อ ก็อย่างนี้ใช่ไหม ก็คือก็เปลี่ยนเป็น enolate ก่อนใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็น enolate ก่อน นี่ <coughs> ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น enolate O ติดกับแมกนีเซียม X นะฮะ นี่ R1 อันนี้ก็ N นะครับคาร์บอน O O แล้วก็ benzyl group ตอนนี้ก็ shift นะครับ แล้วก็ลงมาแล้วก็ ชนอะไรครับ ชนตัว นี่ตัว aldehyde ตัวนี้ นะครับนี่ไงก็ได้ R2 aldehyde ตัวนี้ก็ มันก็จะตัวนี้มันเป็น double bond ใช่ไหม double bond H มันก็จะ resonance ขึ้นมาแล้วก็ไปรับไฮโดรเจน มันก็จะกลายเป็น OH นะเป็น non E1 anti นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น E1 anti นะครับ คล้ายๆกัน ก็คือตัว <coughs> OH ที่เกิดเนี่ยชี้ไปด้านหลังกับชี้มาด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวลองเอาชีตนี้ไปดูนะครับแล้วก็ครูให้ ลองไปไล่ดูใน scheme ที่ 5 ด้วยนะครับว่า มีการใช้ auxiliary ในการบังคับทิศทางการเข้าได้ยังไงบ้างนะครับ